ฉลองวิสาขบูชา ฉลองพุทธชยันตี ฉลอง 2,600 ปี แห่งการตรัสรู้ วันเพ็ญเดือนหก วิสาขบูชา ชาวพุทธต่างพร้อมหน้าระลึกคุณพระพุทธองค์ และในปีนี้เป็นปีที่ยิ่งใหญ่เป็นปีมหามงคล 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้ ขอก้าวตามรอยพระบาทพระพุทธองค์ ด้วยใจ มั่นคงเป็นคนดีทั้งกายและใจ หนทางดับทุกข์ท่านได้ทรงสั่งสอนเอาไว้ อยู่ที่ใคร ตั้งใจ จะก้าวตาม
วันเพ็ญเดือนหก วิสาขบูชา ชาวพุทธต่างพร้อมหน้าระลึกคุณพระพุทธองค์ และในปีนี้เป็นปีที่ยิ่งใหญ่เป็นปีมหามงคล 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้ ขอก้าวตามรอยพระบาทพระพุทธองค์ ด้วยใจ มั่นคงเป็นคนดีทั้งกายและใจ หนทางดับทุกข์ท่านได้ทรงสั่งสอนเอาไว้ อยู่ที่ใคร ตั้งใจ จะก้าวตาม ขอก้าวตามรอยพระบาทพระพุทธองค์ ด้วยใจ มั่นคงเป็นคนดีทั้งกายและใจ หนทางดับทุกข์ท่านได้ทรงสั่งสอนเอาไว้ อยู่ที่ใคร
ครับหนึ่งสองสาม
ตั้งใจ จะก้าวตาม
ครับหนึ่งสองโอ้พี่
อยู่ที่ควา มตั้งใจและมั่นคง
ไปเอาทางอ่านค่ะ ครับหนึ่งสองสาม
ฉลองวิสาขบูชา
ฉลองพุทธชยันตี ฉลอง 2,600 ปี แห่งการตรัสรู้
วันเพ็ญเดือนหก วิสาขบูชา ชาวพุทธต่างพร้อมหน้าระลึกคุณพระพุทธองค์ และในปีนี้เป็นปีที่ยิ่งใหญ่เป็นปีมหามงคล 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้
ขอก้าวตามรอยพระบาทพระพุทธองค์ ด้วยใจ มั่นคงเป็นคนดีทั้งกายและใจ หนทางดับทุกข์ท่านได้ทรงสั่งสอนเอาไว้ อยู่ที่ใคร ตั้งใจ จะก้าวตาม
วันเพ็ญเดือนหก วิสาขบูชา ชาวพุทธต่างพร้อมหน้าระลึกคุณพระพุทธองค์ และในปีนี้เป็นปีที่ยิ่งใหญ่เป็นปีมหามงคล 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้
ขอก้าวตามรอยพระบาทพระพุทธองค์ ด้วยใจ
ขัด
ละเอียด
การเข้าหินเนี่ยจะเสมอ
อืม
ร่องเนี่ยจะแทบจะไม่มี
ถึงว่าทำไมถึงคงทนถาวร
เรา คิดว่าการยกหินขึ้นมาตั้งเนี่ยแล้วทำได้อย่างไร นะครับ แล้วก็หินเนี่ยสมัยก่อนไม่มีหินเจียไม่มีหินอะไรทำได้อย่างไร
สนิทไม่เรียบขนาดนี้
สนิทเรียบสนิทอย่างนี้ตั้งแล้วก็ การแกะเนี่ยมีความสละสวย
ที่ยิ้มให้เห็นฟันอยู่ตรงนี้ครับ แล้วยังสมบูรณ์มากครับ
ได้สวยมาก
มากๆครับ รายละเอียดที่สี่
มี เรื่องเล่ากันว่าการทำอย่างนี้ให้สนิทคือใช้หินตั้งแล้วใช้น้ำฉีดแล้วใช้คน หันไปหันมาถูไปถูมาถูไปถูมาถูไปถูมาจนสนิท
ให้สนิท
แล้วก็วางเข้าไป
อ๋อ
ทำให้เป็นสนิทเป็น มองไม่เห็นมีร่อง
ถึงว่าทำไมถึงทนทานมากเหลือเกินที่นี่
ครับทานแล้วก็แน่นแน่น
แน่นมากๆเลย
ครับ
ก็แกะหินแกะได้ละเอียดขนาดนี้สมัยก่อนมันต้องใช้มี
ครับผมใช้ก่อน
มากเลย จะไม่เหมือนกับปราสาทที่อื่นจะมีความละเอียดสูงมาก จึงมีความทนทานคงทนถาวรที่สุดและนั่นเป็นสัตว์ในนวนิยายทั้งหมด นี่แค่ด้านนอกเท่านั้นที่เป็นกำแพง เดี๋ยวเราไปชมปราสาทองค์ใหญ่ข้างในนู่นแล้วที่เห็นนู่นน่ะจะสูงถึง 60 เมตรนะปราสาทจะสูงถึง 60 เมตร ฐานกว้าง 80 ยาว 100 เมตร เราไปดูขนาดใหญ่
มหาภารตะนะมาจากเรื่องมหา
มหาภารตะใช่ไหม
ครับ
มหาภารตะ
กับเรื่องรามเกียรติ์นะ รามายณะชื่อรามายณะ
พ่อครับ
วันเพ็ญเดือนหก
พ่อกลับหลังหันมาหน่อยสิกล้องได้ยิงจับได้
วิสาขบูชา ชาวพุทธต่างพร้อมหน้าระลึกคุณพระพุทธองค์ และในปีนี้เป็นปีที่ยิ่งใหญ่
ท่านขึ้นไป
เป็นปีมหามงคล
เตะ หมดไปดิ เตะเข้ากล้องแล้วเขา ป๋า
2,600 ปีแห่งการตรัสรู้
โยมแม่นั่ง
ขอก้าวตามรอยพระบาทพระพุทธองค์
แหมนั่งคู่กันเปี้ยเลยยังกิ่งทองใบหยกเลย
ด้วยใจ มั่นคงเป็นคนดีทั้งกายและใจ
อ่ะ
หนทางดับทุกข์ท่านได้ทรงสั่งสอนเอาไว้ อยู่ที่ใคร ตั้งใจ จะก้าวตาม ขอก้าวตามรอยพระบาทพระพุทธองค์ ด้วยใจ มั่นคงเเป็นคนดีทั้งกายและใจ หนทางดับทุกข์ท่านได้ทรงสั่งสอน
អូធ្វើម៉េចបានអស់ទេមេកំពុងរៀបរយនេះ
คือข้าราชบริพารเนี่ยจะขึ้นไปทางด้านข้าง
อืม
បាទ នេះខ្ញុំ កំពុងរៀប ទៀនទី2 មេ
ถ้าพระญาสวพระญาสนิทอะไรต่างๆแต่พระบริพารนั้นขึ้นทางด้านหลัง อันนี้สำหรับพระมหากษัตริย์
อืม ผู้สูงส่งพระองค์เดียว
องค์เดียว ฮะ ฮะ
ก็คือ
សងខាងនេះ
พระสุริยะ
ហោត្រៃហ្នឹងបង
อ๋อครับ
នេះហោត្រៃនេះសងខាង
นี่คือสถานที่
ขอใส่
ที่องค์พระมหากษัตริย์ในยุคนั้นก็คือเอ๊ะสมเด็จพระเจ้าสุริยะวรมันได้ใช้ไหม
สุริยะมรณที่ปีบานปรา
ប្រើតែ បងបាទ ប្រើតែ
ตอน สุริยะมันที่สองได้ใช้
ได้ใช้ใช่ไหม
ให้ ยะซอรมันตอนนี้
អត់មកអីវាអត់ទេ
มุน ตอนนี้จึงสุริยะมันที่ปี
អត់ទេ ទៅបានទី2រួចបាន
สุริยะมันที่ปีที่สอง
ទី7
แล้วก็ใช้วันที่เจ็ด
ได้ด้วยโอ
ได้ใช้
បាទ
้
បានប្រើប្រាស់
ประให้แต่กามุน
បាទ
ฮินดูแต่แล้วจะมีเปรีย
បាទហិណ្ឌូ បាទបើពេលនៅសតវត្សទី16យើងត្រូវបាន ផ្លាស់ប្ដូរ
ศตวรรษ ที่16ก็ได้เปลี่ยนเป็นพุทธก็มีพระสีด้านอยู่ข้างบน
เปลี่ยนសាសនា
พระเจ้าชัยวรมันที่7ป่ะ
ไม่ใช่เป็นรูปพระเลยพระมีพ
เหรอ ในยุค
មានរូបព្រះបណ្ដោយ
ระเลยเป็นพระพุทธเลย
ของพระเจ้า ชัยวรมันที่7หรือเปล่า
หลังจากพระมันที่เจ็ดก็ไปใช้ที่มันที่เปิดแล้ว
ក៏ ប្រហែលទី7រួចក្រោយមកអង្គច័ន្ទរាជាទី1
พระองค์จันทราชาที่หนึ่ง
อืม
พระองค์จันทราชาที่หนึ่ง
จากนั้นเป็นพุทธมาตลอด
เป็นพุทธมาตลอด
เป็นมันตลอด
จันทราชาที่หนึ่งของเองด้วยใช่ไหม
สวยมากเลย
ครับสวยมากครับ
នេះ ជុំវិញនេះមាន12ចិន្តាបង12ចិន្តាដោយឡែកមានចិន្តាមហាក្សត្រតែមួយ
ทั้งหมดเนี่ยมีบันได12บันได
อืม
มีบันไดสำหรับพระมหากษัตริย์1บันได
อืม
ครับ
12บันไดนี่หมายเอากำหนดอะไร12
ดอกปีนึงมันในทำให้บันเทิง
12នេះគឺ តំណាងឲ្យ 10 12ខែក្នុងមួយឆ្នាំគេរាប់
ราศี ราศี
อ๋อ
ទៅតាមឆ្នាំនៃ
12ราศีใน1ปี
อืม
ฮะ1 ปีมี
จะใช้บันไดแตกต่างไปตามราศี
12 เดือนฮะฮะ
อ่ะเดี๋ยวขอถ่ายตรงนี้หน่อย
วันเพ็ญเดือนหก วิสาขบูชา ชาวพุทธต่างพร้อมหน้าระลึกคุณพระพุทธองค์ และในปีนี้เป็นปีที่ยิ่งใหญ่เป็นปีมหามงคล 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้ ขอก้าวตามรอยพระบาทพระพุทธองค์ ด้วยใจ มั่นคงเป็นคนดีทั้งกายและใจ หนทา งดับทุกข์ท่านได้ทรงสั่งสอนเอาไว้ อยู่ที่ใคร ตั้งใจ จะก้าวตาม ขอก้าวตามรอยพระบาทพระพุทธองค์ ด้วยใจ มั่นคงเป็นคนดีทั้งกายและใจ หนทางดับทุกข์ท่านได้ทรงสั่งสอนเอาไว้ อยู่ที่ใคร ตั้งใจจะก้าวตาม อยู่ที่ความตั้งใจและมั่นคง วิสาขบูชา ชาวพุทธต่างพร้อมหน้าระลึกคุณพระพุทธองค์ และในปีนี้เป็นปีที่ยิ่งใหญ่ เป็นปีมหามงคล 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้ ขอก้าวตามรอยพระบาทพระพุทธองค์ ด้วยใจ มั่นคงเป็นคนดีทั้งกายและใจ หนทางดับทุกข์ท่านได้ทรงสั่งสอนเอาไว้ อยู่ที่ใคร ตั้งใจ จะก้าวตาม ขอก้าวตามรอยพระบาทพระพุทธองค์ ด้วยใจ มั่นคงเป็นคนดีทั้งกายและใจ หนทางดับทุกข์ท่านได้ทรงสั่งสอนเอาไว้ อยู่ที่ใคร ตั้งใจ จะก้าวตาม อยู่ที่ความตั้งใจและมั่นคง